แต่ว่าเราดีใจมากที่เพื่อนได้เริ่มทำการเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ในขณะที่ตัวเราเองนั้นก็
เป็นอยู่
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า
แบบไง แล้วทำไมเขาใช้วัสดุ DIY จัง ดูดิ
พี่มาพี่มาพี่มา
อ้าว
โอ้โอ้โอ้ไม่มีหลายกล้องจัง
Walk week Walk week Walk week เอ้ Walk week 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 Walk week
สวัสดีจ้า Walk week คือ
อ่ะไม่เคยดูฟุกการอนอีกแล้ว คืออ่ะ
เอ้า โลนะคะ มีชื่อนะคะหนู
พร้อมลายนิ้วมือ
แฮกแฮก
ออมออม พูดว่าผมเป็นเกย์ครับ
ผมเป็นกระเทยครับ ว้าว
ผมเป็นเกย์ครับ
ผมเป็นเกย์ค่ะผมเป็นเกย์ค่ะ
น้ำสวย
โอเคทุกคนตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วอ่ะ Walk week Walk week ทุกคน Walk week
ช่วง vlog ช่วง week ช่วงกูเหมือนเจเออตอนเนี้ยรำคาญ vlog week ค่ะ
เชียร์ไม่หยุด vlog week เหรอ
เรา Walk week ตลอดไปไง เออ Walk week ก็ถ่ายวันเดียว I Walk week ย้อนแสงมาก เดี๋ยวเราจะพาไปหาสอนอ ภูมิศาสตร์ พี่กล้วยฮะ Walk week Walk week ได้อะไรมา เอ้ย สุดตึงว่ะ อะไรวะ
เฮ้ย
โชว์ตัง
ที่น่าตื่นเต้นกว่าที่น่าตื่นเต้นกว่าอ๋อที่น่าตื่นเต้นกว่าออกมา
เดี๋ยวหมดวันเดียวนี่ ไอ้เขาโอ๊ตเอาไป
เติม Free Fire
ไอ้นี่
ไอ้กล้วยจะเติม Free Fire
อุ้ยแต่เกียรติบัตรสวยอะสวยของน้ำหนึ่งอีก ของน้ำหนึ่งมันแบบธรรมดา เออ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อไม่รู้
หกคนนี้อ้างว่าตัวเองเป็นเก๋แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่เป็นเกย์ตัวจริง นอกนั้นโกหก
ผมเป็นเกย์ครับ
ผมเกย์ครับ
ผมเป็นเกย์ครับ
ผมเป็นเกย์ครับ ผมเป็นเกย์ครับ
Walk week Walk week เอาเคมีมาลอกหน่อย
เคมีเนี่ยเหรอ
ด้วย แล้วก็ใบ POH ด้วย
ไหนอะต้นฉบับ
อยู่แถวเนี้ย
ก็สิเดี๋ยวให้ทางไปดูก่อน
ไอตัวนี้หนึ่งคนดูว่า เฮ้ย เฮ้ยมันกลัวมันดิกนะเนี่ยหาง
น่าเหยียบอ่ะไอ้เหี้ย เหยียบสองตัว
อ้าวไอ้นี่
ข้างละตัวอะไรเงี้ย
Walk week Walk week
นั่น พูดไม่ถนัดครับ
อันนี้ Walk week
อุ้ยทำไมผมก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
ห้วยจระเข้มีลูกหมาด้วยทุกคน อยากเลี้ยงหมา Walk week
อีกแล้วเหรอ นี่เหรอ อะไรครับ
แต่ตั้นถ่ายเหนียงทำไมอะไรกัน เราถ่ายมุมเสยไง Walk week แล้วเหมือนกัน
ปิดหน้าก่อนเพื่อน
ทำไมอะ Walk week เหรอ
Walk week Walk week ไม่ได้พัด Walk week นะสัปดาห์ที่แล้ว ไม่ลง
ใช่เบไม่อยู่
เนี่ยถ่ายสัปดาห์นี้ได้ เราทำอะไรกันทุกคน
วันนี้เราจะพาตั้มไปสารภาพรัก
ใช่
พาตั้มไปสารภาพรัก
นอยอ่ะ อุ้ยทำไมหน้าอ้วนจังเลยอ่ะ
หล่อแล้วครับพี่
สักหน่อย แต่ว่า เราดีใจมากที่เพื่อนได้เริ่มทำการเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ในขณะที่ตัวเราเองนั้นก็
เป็นอยู่
เป็นอยู่คนเดียว
แล้วนี้ล่ะ
เป็นคนเดียวเหมือนกัน
ใส่โต๊ะไหน
รับประกันแล้ว
ว่าตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอคัดมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
แล้วมันก็ดีใจ อุ้ยทำนี้คนนี้ทักมาเผื่ออีกจริงๆแล้วเป็นประโยค pattern เดิมทุกวันอ่ะ
เขาเลยเขาแบบเป็น feel เหมือนแบบเราเล่นกับบอทเฉย
เฮโรแน่นะ
เออเขาไม่ได้ทำอะไร
Vlog week
มันจะมี คนที่มีเนื้อหนังจริงๆแต่ว่าเนี่ย
Vlog week เกิน
คือกับพี่ไนท์อ่ะก็คือแบบก็แบบมองคนนั้นอยู่แต่ว่าคนนั้นเขาแบบ
เฮ้ยอันนี้ซื้อจากไหนข้างโรงเรียนไหมเนี่ย
ใช่ใช่ขนาดเล็กหยุดไงเราก็แบบยังไม่ถึงวัยอันควร
Vlog week
อุมาก
ปวดเซนเซอร์นะคะ
เออ เสียตัวแล้วก็บอก
Vlog week
Vlog week Vlog week
โอ้ยเอือด
เกิดช่วงอันนี้คือเริ่มเบื่อยัง
ต่อมีทิชชู่ไหม
อะไรถ้ามีให้ล่ะ
ก็กูจะเอาอ่ะ
ของฉันซื้อมา
ก็กูจะเอา
ดีกว่า
ไม่
เป็นผู้ชาย
กูลบโพสแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ก็เป็นผู้ชายหล่อด้วย
เสื้อกูใส่ดิเหี้ยเขาก็โทษกระเทยเลยเนี่ย
เสื้อคนหล่อพี่
เสื้อกั๊ก
ที่ไหนครับพี่
จริงๆมันมีรูปอะไรของเยเพชร
จะดูทำไม
จะเลิกตอนไหน
พี่ชนอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยเลิก
ถือกล้อง vlog week
หยุด vlog week ไม่ถือแล้วต้องพูดอย่างอื่นที่ไม่สนใจกล้อง
เออ เป็น feel เหรอ
เนี่ยที่ไอตูนทำอะ vlog week
week เหี้ย
week ช่วงเอาอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
กูโทรหาพ่อดีกว่า
นั่น vlog อีกแล้ว
ทั้งวัน
จะถ่ายทำไมอ่ะ
Vlog week vlog week
ฮัลโหลพ่อมารับหนู
อะไรอ่ะ
Vlog week
แล้วกล้องสั่นไปทั่วเลยเดี๋ยว
เขามีการสั่น
ไม่ได้เลย
เนี่ยที่ vlog week
ไม่ถึงนาที vlog week
กินข้าวกันจ้า เบสบอกว่าวันนี้เบสไม่ได้ทักกับใครสักคนหนึ่งทุกคนเดา ชาวเน็ตเดา
ก็เลยถามว่าคนไหน
นึกว่ามีคนเดียว
ไม่ค่ะ
Vlog week เกินโอ้ยงงอ่ะหน้าเปลี่ยนมากเลย Vlog week ทุกคนวันนี้ตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วเรากำลังจะ ขึ้นไปสอบอังกฤษสื่อสารกับวิชา ภาษาไทย ตอนนี้คนกำลังแบบเครียดมากเหลือเวลาอีกประมาณ10 กว่านาทีเท่านั้นในการอ่านหนังสือ
โอ้ยเพื่อนถ่ายคลิปอยู่
Vlog week Vlog week
จะถ่ายทำไมวะ เอาต่อ ของ
อินกลับบ้านแล้วเหรอ
มันเดินไปข้างนอก
ไปรอรถหรือเปล่า
ไปเปล่า
ไป
ไปไหน
Vlog week Vlog week
แป๊บนึง
Vlog week
ไปร้องเพลงของไม่มีแฟน ไปร้องเพลงของไม่มีแฟน
เราถ่ายแบบเรียวเรียว
ถ่ายแบบฟุกเกอร์เลนอะไม่พี่ตูน คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะอย่างนั้นอะ
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า เอ้าอีบ้า บีบแต่หาป้ามึงกะ
เอาศาสตร์เอาศาสตร์เอาศาสตร์
ทุกคนถ่ายรูปกันทำไมเขาหน้าใหญ่จัง
เห็นเขาปะ
กูกิ๊กบังอ่ะ โอเคหนึ่งสองสามเย่ไป
ก็สอบใครนะ
ครับ
โอ้ วอล์กวีอีกแล้ว
Vlog week อันนี้แอบถ่ายอยู่
งูเอวว่าวิ่ง
ดู vlog week ได้แค่ประมาณ30วิแล้วก็ตัด
ไม่ได้ถ่ายนานเพราะว่าเมมเต็ม
คือพอเอาไปรวมคลิปปุ๊บแล้วก็ตัด
วอล์กวีเหรอ
Vlog week แล้ว
ต้อง
แอบถ่ายข้างหลัง
ต้องถ่ายอย่างนี้
คนบอกว่าแกไม่มีผมเลยว้ายสีชมพู
ไม่ได้พูด
ว่ามีก็
ทำไม
Vlog week
เคยมานั่งเดือนนะอันนี้ก็เรื่องจริง
ต้องถือกล้องอย่างนั้นใช่ไหม
อุ้ยเอาดีตกใจ
นิวก็เครียดอะไรอ่ะ
เคมี
สอบเคมีผ่านนี่
ใครสอบผ่าน เนี่ย
วอล์กวีค อะไรสิ่งชีวิต ไม่มีชีวิต
นี่จะเดินไปทางนู้นแล้วนะ
แล้วเขาจะยิ้มให้ เลยได้เทคกับวิดีโอ
คือแบบมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย ขอบคุณนะ
เสียใจทำไมแกไม่ออก
โอ้ยวันนี้ก็ไม่อยู่
คืองง
Vlog week
แล้วยังไม่แก่เลยอ่ะ นั่นน่ะคอนเทนต์
นี่หมุน10 บาทได้สองอะไรนะบัฟ
เดี๋ยวต้องไปคืนเขาหน้านึง
เออเดี๋ยว
เขาจะตามมากระทืบ
ไม่งั้นพนักงานเซเว่นเขาต้อง
Vlog week ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านเพื่อนๆก็คือกำลังเดินตามมาข้างหลัง ให้ดูแค่นี้พอไปแล้ว ขอบคุณมากเลย Vlog week ค่ะ มารอดอในสภาพที่ ไม่ได้อาบน้ำนะไม่อาบน้ำ
ก็ตื่น
มันหักต่อ
ก็ตื่น6:50อ่ะ
นี่ตื่นตี 5:30
ขอปิดไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มันคาบมา
ท้องฟ้าเหมือนแบบที่อเมริกานะ
แล้วพอสไตล์เหมือนแบบมันอยู่แบบพวกแบบหนังคาวบอยอ่ะมีแบบ อีมิกี่กับหญ้าแห้งอ่ะ
แม็กกำลังเป็นซีรีส์วายเหรอคู่จิ้นสมัยใหม่
ดีนะถ้าสมมติว่าถ้าประเทศไทยก็คือหนาวนี้ทั้งปีนะ เมืองท่องเที่ยวได้อยู่แต่ร้อนคนไม่เที่ยวกันเกลื่อน
หนาวก็หนาวเกินแต่ก็ดีอ่ะ สักแป๊บร่างกายก็คงปรับได้ แล้วกลับมาร้อนใหม่หน่อย
ก็ร้อนตอนวันนั้นอ่ะมันกินเจ็ดอ๋อ ตอนนี้ก็6ร้อนนะ ข้างหน้าสองข้างหลังสี่
เออ
ใช่วอล์กวี
จบภาคปกติแล้วรู้สึกไงบ้าง
จบภาคปกติแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมไปเข้าค่ายต่อ ไม่จบภาคปกติแล้วขออนุญาตจบที่แต่เพียงแค่นี้
<laughs>
ที่ไหนวะนู่นนู่น ต้อง
จบภาคปกติแล้วรู้สึกไงบ้าง
จบภาพปกติแล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะอะไรอีก25วันกับอีก4คืน ไม่ ตอนนี้เป็น28วันกับอีก6คืน เดี๋ยวรอไปภาคสนามจะได้หายไป
ภาคสนามก็จะมา Walk Week ต่อ
อันนี้คืออะไรรีวิวเหรอ
อันนี้ Walk Week
วอล์กวีครอดอ
รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีแต่ก็ยังเหลือเข้าค่ายภาคสนามอีกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
หน่อย
อยากเรียนวันนี้ทุกวันอ่ะ
เรียนเช้า อ๋อ
เช้าแล้วมันแบบ
เช้าเสาร์เหรอ Walk Week
เป็นพยาน
Walk Week อุ้ย วันนี้แบบโดนแสงแล้วดีมากเลย
ตลอด ทำไมครับ
บอกแล้ว คือ เนี่ยทำการบอกว่าน้องเพชรอะแอบชอบ เรียบร้อย
โอ้โหแรงเกิน
ถ้าคลิปนี้หลุดออกไป
หลุดแน่นอนเฮ้ยแต่ว่าอยู่ในแอคนั้นรู้หรอก แอคที่เราขอฟอร์มมาพี่ไม่พี่เห็นนะ ก็ที่ขอฟอร์มมาเมื่อวานอ่ะ
ฮะ
ใช่ขอมา ที่จะลงคลิป Walk Week ในแอคนั้น แล้วนี่จะไปไหนกันนะ
คือมึงถ่ายมึงก็ได้ไปเรื่อยๆสิ
อ่ะ
หาคอนเทนต์ให้ไม่ได้ไง
รีวิวเสื้อผ้ารีวิวเสื้อผ้า
ถ่าย Walk Week
ด้วย โอ้ยคนที่ถือกล้องที่สั่นที่สุดในโลกแบบขยับไปขยับมาคนดูก็อ้วกแตก
เรื่องจริง คือกลับไปดูเองแล้วก็แบบ อุ้ยนั่นไง นี่ไง นี่เห็นในเพจอ่ะ
ไม่หรอ
ใช่ 450แป๊บนึงนะเดี๋ยวเก็บเงินก่อน
จะมีอยู่ไหม
คือค่าขนุนอะถ้าขนุนให้เป็นแฟนนะเดือนแรกจะให้ Care Bear
ทีละตัวทีละตัว
ถ้าอยู่กับเรา10 เดือนก็เอาไปเลย10
เออถ้าใจถึงก็ตามไปเลย <laughs>
อยากกินอะไรก็กินแต่ว่าไม่เก็บ
ใช่ไหมนี่อยากกินไอติมนะ
แล้วก็นั่งรออยู่ที่ร้านเลยนั่งกินอยู่ร้านเนี่ย
สเวนเซ่นเหรอ
โอ้ย
โอ้โหหิว
<laughs> จนนะ
หิวเลย
เฮ้ยวันสันมีโปรอะไรบ้าง
ที่นี่มันไม่มีแบล็คเบอร์รี่ใช่ไหม
ไม่มี
อยากกินผักข้าวโพดมากเลย โอ้โห
แบบไง
เข้าไปเลย
มาหาที่ฉี่ให้เขาโล
พูดคำหยาบอ่ะ
มีแต่คนเยอะนะ
ตัวอิทวอนนะ เนี่ยเดี๋ยว
ตรง
คนที่ฟังคุยอยู่เป็นไง
ทำไมต้อง
ที่ฉันทำไป แค่ลืมตัวไม่ได้ตั้งใจ ได้โปรดนะช่วยใจเย็นลงก่อนจะคนดี รู้ตัวว่าไม่ควรอภัย ไม่ มีเธอไม่เคยเอาใจใครอื่นมีเธอคนเดียวพอรู้ไว้หมด มีเธอเชื่อใจฉันที่ได้ไหมแค่เธอฉันก็ไม่ต้องการใครอีกแล้วหมด มีเธอ ขอโทษที่บางทีหายไปแต่ฉันไม่ได้ซ่อนใครเอาไว้หมด มีเธอ บอกรู้ไว้ฉันนี้ไม่เคยแบ่งให้ใคร คือนั้นมันเกินไป เธอจะไม่ควรคิดของฉัน ว่ามันไฟ ที่ใจของฉัน ดีมาก เธอปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ได้ตายจะให้คว้าเธอเอาไว้กลัวไม่เป็นดังใจหากพรุ่งนี้ฉันต้องเห็นเธอไปรักใคร คงไม่ดีคงไม่ดีคงไม่ดี ไม่ดีไม่มาสายตาแบบนี้ทำให้ฉันเข้าใจผิดแต่พอตั้งใจทำตัวดีๆบางทีมันก็ไม่ทำได้ เรื่องนั้นฉันรักคุณคุณแล้ว ฉันกับเธอก็รู้สึกดี
เดี๋ยวไปเป็นทัวร์จีนให้
เรากำลังจะไปที่ 4/1ทำการขาย
ฉันจะบอกเป็นหน่อยพี่มีฉันจะโกนเล็กโคตรดังอ่ะ
เรียกไหน
มากับเด็กให้ส่วนลด5 บาท
ได้
พี่สาวเป็นบ้าหรือไงวะ อาคิดว่าตรงไหนคือที่ของเพชร
ตรงนี้เนี่ย
อันนี้คือขาของ
ไม่อีถังสีน้ำเงิน
ฟังนะเหมือนแบบว่า อะไรอ่ะที่ว่าเราจะมาตักบาตรอ่ะ แล้วพาเดินรอบอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยืนรอ
แล้วนี่เขาแสดงตรงนี้
แล้วทำไมเขาใช้วัสดุ DIY จัง ดูดิ DIY by พลาสติกมากเฮ้ยครูอะไรอ่ะครูอนันต์
อ๋อนึกว่าครูวี
แล้วเมื่อกี้ถ่ายอะไรอ่ะอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ ยาคู่เดินผ่านแล้วไม่ทักเลย
อุ้ยกลับได้ไป
<laughs>
แกออกจาก safe zone เมื่อไหร่แกเจอแน่
เป็นหมาขนาดนี้ดอกใครจะกล้าออก
จีดูพูดจีดูพูดพวกแก
โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปทำการทำคอนเทนต์ จับฉลากในงบ มากกว่า10 บาทแต่น้อยกว่า15 บาท
เฮ้ยหรือน้อยกว่าเท่ากับ15 บาท
หรือน้อยกว่าเท่ากับ15 บาทไม่ มากกว่าเท่ากับ10 บาทหรือน้อยกว่าเท่ากับ15 บาท ตามนี้ โดย เราต้องมาซื้อของที่สหกรณ์
อันนี้กี่บาท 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 อัน
อุ้ย
ปั๊บเอาดีๆใจปั้ม
อุ้ยอยากกินอันเนี้ยอยากจับได้ปั๊บอ่ะ โอเคแล้วมาซื้อของกันนะครับ แล้วก็ได้ของเราแล้วเดี๋ยวจะทำการจับอันนี้ได้ยัง
ขออนุญาตปิดคลิปเลย
อุ้ย คือ
วิตามินซี
กี่บาท
10 บาท เดี๋ยวไปซื้อขนมของตัวเอง
ทำไมไม่เอาอันนี้ไปเยอะๆลิ้นมังกรเนี่ยอยากกินน่ะจะได้สุ่มเจอกัน
อะไรอ่ะ
ลิ้นมังกรเอาไปเยอะ
เอาลิ้นมังกรก็ได้อุ้ย
ๆสองอันเลยสามอันเลย เขาอยากกินรส อันนี้ เอ้า <laughs> เขาขอสุ่มให้ได้แก่